ลูกๆแม่กลับมาแล้วเด้อ ทำอะไรกันอยู่ลูกอย่าเล่นคอมให้มากนักนะลูกนะเฮ้ยไอตัวนี้ล่ะฮะ ฮะอย่าเล่นมากเดี๋ยวนี่ สู้กันไหมเรา นี่
ดูเด้อ
เอาแมวแมวมาแมวมา
อะไร
เออนี่
โอ้ยไปเตะที่อื่นได้ไหมเนี่ย โอ้ยไม่ไหวมัน
นะทำอะไรน้องล่ะลูกฮะ เป็นยังไงบ้างฮะ ไหนดูสิ
ทำไมแม่ต้องโอแต่น้องด้วย
ก็น้องมันยังเด็กอยู่เล็กกว่าหนูตั้งเยอะ
แม่ก็อย่างนี้ทุกทีอะแม่รักแต่น้องไม่รักหนูน่ะ
แม่ก็รักลูกเท่ากันทุกคนนั่นแหละลูกเอ้ย
ไม่แม่อย่ายุ่งกับหนู
นัด
กาลเวลาทำให้ทุกอย่างเติบโตและเปลี่ยนแปลงไป แต่สิ่งที่ยังคงเหมือนเดิมคือความรักของแม่ที่ยังไม่เคยจางหายไป
พี่นัทผมขอโทษนะที่แกล้งพี่นัทเมื่อวานน่ะ อย่าไปโกรธแม่เลยแม่เขาไม่ผิด พี่นัทยกโทษให้ผมนะ ยกโทษให้ก็ได้ อย่าลืมไปขอโทษแม่ด้วยล่ะ
หนูขอโทษนะแม่
อืม
หนูรักแม่นะ
ไม่เป็นไรหรอกแม่ก็รักหนูนะ
การได้พูดคุยได้ใช้เวลาร่วมกันทำให้ความสัมพันธ์และความเข้าใจในครอบครัวนั้นมีความอบอุ่นรู้สึกถึงความรักที่มอบให้กันและกัน